นิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์เราสันครับ แล้วก็ญาติโยมก็รับประทานอาหารไปพร้อมๆกัน แล้วก็เป็นการฟังเทศน์ไปด้วย ฟังพูด ฟังเล่าให้ฟัง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่สี่ เป็นวันกำหนดงานของเรามาตั้งแต่วันที่สามสิบ มาถึงวัน ที่สี่วันนี้ คือวันนี้เป็นวันอาทิตย์ว่าจะมีการเปิดอบรม ที่วัดสนามใน เพื่อจะทำการ หรือทำงาน ทำหน้าที่ของเรา เปิดอบรมขึ้น คำว่าเปิดอบรมนี่ก็หมายถึงว่า เปิดโอกาสให้ทุกคน มาพบมาเห็นเอาได้ หรือว่า หงายของที่คว่ำหน้าไว้ เปิดของที่ปิดนั้นออก จึงว่า ไม่ต้องปิดบัง <laughs> ถ้าเรายังปิดบังอยู่เขาว่า ปลาติดเบ็ดก็ไว้หนึ่ง ทุกคนพูดกันได้มามากที่สุดเรื่องนี้ เรื่องเรื่องปลาติดเบ็ดเนี่ย คือปลาติดเบ็ดนั้นเราเข้าใจว่าปลาเขาเอาเหยื่อไปล้ออะไร เอาเหยื่อไปล้อแล้วให้หลวงพ่อว่าภาษาบ้านหลวงพ่อ เอาเบ็ดลงเบ็ดลาลาลงเบ็ดเปล่าๆนี่ทิ่มลงไปปลามันบ่กิน วันนี้เอาเหยื่อไปเสียบใส่ ปลามันบ่เห็นลงเบ็ด มันก็เลยไปกิน พอได้กินแล้วปลามันติด ติดปัก ติด ติดเบ็ดแล้วมันดิ้น ดิ้นบ่ออกแล้ว อันนี้เขาว่าเกินบ่ลงคายบ่ออก อันนี้เพราะอย่างนะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ เสียงเยินยอ เสียงซื่นชมเยินยอ เป็นสิ่งทารุณที่แสบเผ็ดมากที่สุด อันนี้เรียกว่าเราติด ให้เข้าใจว่าจังสัน อย่าสุไปว่าซื่อๆ มันเป็นเสียงเมืองเลย ถ้าคันว่าอย่างนี้มันบ่ถนัดเนี่ยว่าเสียงเมืองอื่น ที่เราติด เราไม่รู้ ถ้าเรารู้เราไม่ต้องไปกิน อันนี้แสดงว่าเรากินเบ็ดแล้ว ดิ้นเท่าใดมันก็ไม่หลุด เพราะเราติดลาภยศสรรเสริญเสียงเยินยอนั่นเอง ถ้าเราอยู่ตรงกลางไม่ติดลาภยศสรรเสริญ เราจะพูดแต่ความจริง ปฏิรูป ไม่ใช่ปฏิวัติปฏิรูป สิ่งที่ชั่วร้ายนั้นออกไป เราจะพยายามตั้งอยู่ในฐานะความเป็นจริง ใครจะพูดยังไงก็เป็นเรื่องคำพูดเยอะ ไม่ติดเสียงเยินยอสรรเสริญ เชื่อไม่ติดเบ็ด ถ้าหากติดแล้ว ดึงออกไปไม่หลุด คือไม่ลงคายไม่ออกเขาไว้ อันนี้ก็แสดงว่าคนไปติดลาภยศ สรรเสริญเสียงเยินยอ นะเรียกว่ากามารมณ์ ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนนะว่า เสียงเยินยอและซื่นชม ลาภยศสรรเสริญเป็นสิ่งที่ทารุณแสบเผ็ดท่านว่าอย่างนั้น ดังนั้นเราไม่เข้าใจเราติดที่ไหนเราไม่เข้าใจกลืนไม่ลงคายไม่ออกเลยที่ทิ้งก็เสียดายเมื่อจะจับเข้าไปก็เป็นของที่สกปรกก็เลย ติดกันเลยดังนั้นวัดสนามใน เรามีการเปิดอบรมมาแต่เมื่อวันที่สี่แล้วนั้น มาเออ <laughs> ลงวันวันที่สามสิบนะ วันที่สามสิบตอนเย็น บางคนคนที่เคยไปอบรมที่นั้นที่นี้เตรียมตัวมาพร้อม รู้จักทิศทางคนที่ยังไม่เคยมานั้นไม่รู้จักทิศทางเลย เพราะการเจริญ สติ สมาธิปัญญาความรู้สึกตัวแบบนี้ไม่ต้องไปอ้างอิงกับตำรา และไม่ต้องปฏิเสธตำรา และไม่ต้องไปยืมเอาคำพูดคนอื่นมาพูด ดังนั้นเนี่ยการพูดธรรมะต้องพูดของเรา พูดสิ่งที่เรารู้เราเห็นเราเข้าใจนั่นแหละจึงว่าของเราแท้ ไม่ไปยืมเอาคำพูดของคนอื่นมาเลย ถ้าเราไปยืมตำราก็เลยไปหยิบยืมเอามาจากตำรามาพูดกันไว้ ถ้าเราไปจำเอาคำพูดของคนอื่นกับไปหยิบยืมเอาคำพูดของคนอื่นตัวเองไม่มีดีก็ว่าคนอวดดีไม่มีดีในตัวท่านว่าอย่างนั้นคนอวดดีกับคนมีดีมันจึงผิดกันอย่างนั้น ดังนั้นการเจริญสติเจริญปัญญาหรือเจริญสมาธิที่ว่าอย่างไงก็ได้วิธีที่ตัวผมหรือตัวอาตมาทำนี้อาตมาไม่ขึ้นอยู่กับใครทั้งหมดขึ้นอยู่กับความรู้ความเห็นความเข้าใจของตัวเอง และก็จะเอาความรู้ความเห็นความเข้าใจของตัวเองนี่แหละไปเผยแพร่ให้คนได้รู้ได้เห็นพิสูจน์ได้จริงๆเพราะว่าของจริงมีอยู่ในตัวเรา แท้ที่ลี้ลับ ที่ไหนเราเห็นเรารู้เราเข้าใจคนอื่นจะรู้เหนือเราไปไม่ได้นี่คือสัมมาทิฏฐิเราเห็นจริง แต่เราไปติดตำราไปติดครูติดอาจารย์ติดคำพูดของคนนั้นคนนี้นั้นยังไม่เป็นสัมมาทิฏฐิแต่หลวงพ่อพูดเรื่องสัมมาทิฏฐิของพ่อนะนี่ ไม่ได้พูดสัมมาทิฏฐิของคนอื่นนะคนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้ ดังนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงกล้าได้พิสูจน์ได้คนมีปัญญา เมื่อยังไม่เกิดปัญญาต้องให้เขาทำให้ทำจริงๆทำก็จริงพูดก็จริง ก็รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงแล้วทำไม่จริงพูดไม่จริงก็ไม่รู้แจ้งไม่เห็นจริง และความจริงจะปรากฏขึ้นมาได้อย่างไร เพราะคนจริงพูดจริงทำจริงเท่านั้นจึงจะปรากฏขึ้นมาได้ เรื่องนี้ตัวของผมเองเคยทำกรรมฐานมาแต่เมื่อสมัยเป็นเณร ไม่รู้เลยไม่รู้ว่าสมถะคืออะไร วิปัสสนาคืออะไรไม่รู้เลย ตำราครูบาอาจารย์สอนเอาไว้ แต่ว่าไม่ใช่ตัวอาตมารู้นะครูบาอาจารย์สอนเอาไว้แล้วก็ไปอ่านดู มีอยู่ในหลักสูตรนักธรรมชั้นเอกธรรมวิจารณ์ นั่นว่าอย่างนั้นเป็นคนที่เรียนนักธรรมตรีนักธรรมโทผ่านไปแล้วนักธรรมเอก ผู้ที่เจริญสติปัฏฐานสี่อย่างถูกต้องกันว่า ให้ติดต่อกันเหมือนลูกโซ่ไม่ขาดช่วงขาดสายกันว่า อย่างนาน ไม่เกินเจ็ดปีหรือเจ็ดปี อย่างกลางเจ็ดเดือน อย่างเร็วที่สุดนับตั้งแต่หนึ่งวันถึงเจ็ดวันหรือสิบห้าวัน มีอานิสงส์สองประการ หนึ่งเป็นพระอรหันต์ในปัจจุบันภพนี้หรือชาตินี้กัน สอง เป็นพระอนาคามีแน่นอนที่สุดถ้าหากไม่ได้เป็นพระอรหันต์ทันไว้ มันมีตัวเองทำมาตั้งแต่เป็นเณรถึงอายุสี่สิบหกปีเท่าใดไม่รู้นะเป็นเณรอายุสิบกว่าปีนะสี่สิบหกปีกี่ปีเอ้า กี่ปีสิบเอ็ดเอากาว่าสิบสิบเอ็ดสิบสองปีถึงสี่ ฮะ สามสิบห้าปีทำมาอย่างนั้นยังไม่รู้เลยอันนี้แสดงว่าเราไม่รู้ทิศทางน้ำยังท่วมศีรษะอันว่าภาษาทางนี้ว่าบ้านหลวงพ่อเดียวน้ำท่วมหัวอยู่มาจี้มองตะฟังได้หรือ มันก็มองไม่เห็นตะฟังสิเนี่ยอย่างนั้นจึงว่า เมื่อทำแล้วไม่รู้สิ่งที่ไม่รู้นั่นแหละ มันเป็นบาปหนักที่สุด สิ่งที่ไม่รู้นั่นแหละเป็นโทษอย่างหนักที่สุดสิ่งที่ไม่รู้นั่นแหละ มันเป็นอันที่ว่าอยู่ในถ้ำอยู่ในที่มืดติดไฟขึ้นมีความสว่างนิดเดียวเพราะเราเป็นนึกถึงตำรานึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงคำพูดของคนนั้นนึกถึงคำพูดคนมีความสว่างนิดเดียวเท่านั้นเองที่ว่าพอดีไฟมืดปุ๊บอยู่ในถ้ำตามเคยน้ำยังท่วมศีรษะน้ำยังท่วมหัวมองไม่เห็นทิศทางไปทางไหนไม่ได้เป็นอย่างนั้น เมื่ออายุสี่สิบหกปีมานี่ รู้สึกว่าตัวเองมองเห็นข้างโน้นข้างนี้มองเห็นข้างหน้าและข้างหลังไม่ใช่อดีตชาติแล้วนะอย่าเข้าใจว่ามองเห็นข้างหน้าข้างหลังก็หมายถึงมองเห็นชาติแล้วที่ มองเห็นชาติหน้าที่อันนั้นเป็นการตีความหมายไป เราไปคิดเอาเอง ธรรมะอย่างที่หลวงพ่อพูดนี้ จะคาดคิดเอาไม่ได้ จะนึกฝันเอาไม่ได้ หรือจะรู้ล่วงหน้าไม่ได้ มันต้องเป็นแล้วจึงจะรู้ มันต้องรู้แล้วจึงจะเห็นเห็นแล้วจึงเข้าไปสัมผัสได้เมื่อสัมผัสได้เรียกว่าสัญญา นั่นแหละคือสัญญา ไม่ใช่สัญญาจำมาจากตำรับตำราจำมาจากครูบาอาจารย์อันนั้นเป็นสัญญาโลกโลกไม่ใช่สัญญาที่ตัวของอาตมาพูดเดี๋ยวนี้คนไม่มีสัญญาจึงไม่มีญาณวิปัสสนา คนไม่มีสัญญาจึงไม่มีญาณของวิปัสสนาปัญญาจึงรอบรู้ไม่ได้ เมื่อคนมีสัญญาแล้วญาณวิปัสสนาเข้าไปรู้ปัญญาจึงรอบรู้ได้ จึงเห็นแจ้งรู้จริงตามความเป็นจริงว่า คนเกิดมาแล้วต้องตายแน่ ทุกคนตายจริงๆ ไม่ยกเว้นทีเดียว แม้จะเป็นคนไทยก็ตาย เป็นคนจีนก็ตาย เป็นคนฝรั่งเศสก็ตายเป็นคนอเมริกาก็ตายถือศาสนาพุทธก็ตายถือศาสนาคริสต์ก็ตายถือศาสนาอิสลามก็ตายถือศาสนาฮินดูก็ตาย ให้ว่าคนเนี่ยถือศาสนาไหนก็ตายทั้งนั้นเดียวความตายคือสัจจะ ชนิดหนึ่ง นี่มองเห็นเข้ามาใกล้ๆตอน บัดนี้อันมรรคผลนิพพานนั้น ถือศาสนาไหนก็รู้ ถ้าหากคนจริงถ้าคนไม่จริงแล้วถือศาสนาพุทธก็ไม่รู้ ถือศาสนาใดก็ไม่รู้มันเป็นอย่างนั้นเพราะเราไม่ศึกษาตัวเราเราไปศึกษาตำรามันก็เอาตำรามาพูดมันก็เลยไม่ได้ศึกษาของจริงรู้เคลื่อนไหวโดยไม่วิธีใดก็ไม่รู้จิตใจมันนึกมันคิดก็ไม่รู้คิดลอยอันพันเรื่องไม่รู้เลย อันนั้นเรียกว่าเราเข้าไปในถ้ำ เข้าไปในความคิด นักมวยเนี่ย ที่เขาเป็นแชมเปี้ยนนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรียนครูเรียนกับครูอาจารย์ เคยเห็นไหมนักเรียนเออนักเรียนก็ได้นักมวยก็ได้ เขาไปเรียนมวยมานะเขาเรียนมาไว้ซก เขาไม่ใช่เรียนมาเพื่อโอ้อวดอะไร เมื่อเขาซกในเวทีมากขึ้นมากขึ้นเขามีความชำนิชำนาญ เขาก็ได้ เป็นแชมเปี้ยนเองโดยธรรมชาติ นักมวยทุกคนเรียนมาจากครูบางคนก็ยกไหว้ครูขึ้นไปในเวทีก็กราบทิศนั้นทิศนี้เพราะครูสอนอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องกราบครูนึกหาครูเป็นแชมเปี้ยนไม่ได้ คนเราก็เช่นเดียวกันเมื่อติดตำราแล้วไปไม่ได้ไปไม่ได้ จึงว่าเลิกเสียความหลังเลิกเสียความจดจำเราต้องตั้งปัจจุบันให้ได้ อดีตที่ผ่านมาแล้วแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ อนาคตที่ยังไม่มาถึงแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เราจะเห็นจะรู้จะเข้าใจแก้ปัญหาได้เฉพาะปัจจุบันเท่านั้นเอง แต่ว่าปัจจุบันเป็นยังไง ในอนาคตข้างหน้าก็ต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าไม่ใช่อนาคตคนอื่นนะคือโลกนี้มันเป็นอย่างนี้มีความมืดบอด วุ่นวายสับสนอยู่อย่างนี้ แม้จะมีพระพุทธเจ้าก็เป็นอย่างนั้นไม่มีพระพุทธเจ้าก็เป็นอย่างนั้นจะมีผู้รู้ก็เป็นอย่างนั้นไม่มีผู้รู้ก็เป็นอย่างนั้นเพราะมันเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าโลก โลกได้จะวุ่นวายอยู่ไม่เศร้า พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า สูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้อัตการดูรัสรสที่คน เรียกว่าคนพาลกันว่า บ้านหลวงพ่อเรียกพวกเราคนโง่ ที่คนพาลเขาหมกอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไหมจึงว่าเลิกเสียงเยินยอ เลิกสรรเสริญเลิกนินทา จึงว่าไม่ติดอยู่กับโลกคนใดหากไปติดอยู่กับโลกก็เหมือนปลาติดเบ็ดนั่นเองติดเขาสรรเสริญติดเขาชมติดเขาย่องปลาติดเบ็ดดิ้นเท่าใดก็ไม่หลุดเลยกลืนไม่ลงคายไม่ออกตายคาเบ็ดเลยเนี่ยนะบัดนี้คนที่มีปัญญานะสมมุติว่าฟิตแรงๆ ปากจะหลุดปากจะเจ็บก็ตามฟิตแรงๆเบ็ดหลุด ไปได้สบาย อันนี้ก็แสดงว่า มันติดแล้วจำเป็นต้องหาวิธีแก้เสียงเยินยอลาภยศสรรเสริญถ้าหากไม่แก้เมื่อใดก็ติดเบ็ดดิ้นไม่ออกอยู่ตลอดเวลาบัดนี้คนบางคน เห็นว่าเอาเยื่อมาทิ่มปุ๋มหนูโอ้ยเขาหลอกเรา ไม่กินเลยไปหากินที่ไม่มีเบ็ดเนี่ยเขาว่าไปหากินที่ไม่มีเบ็ด ไม่มีอันติดเราพอดีคืนลงไปไม่มีพิษไม่มีภัยกินปลาต้องเลือกอย่าไปกินก้างพูดได้ทั่วไปแต่คนกินก้างติดคอกลืนไม่ลง กินปลาอย่าไปกินก้างพูดได้กินแต่ก้างเนื้อแท้ไม่ได้กินกินเนื้อไปกินแต่กระดูกเนื้อแท้ไม่ได้กินดังนั้นพวกเรามาที่นี่ต้องโคกต้องสับไม่ใช่โคกไปสับนะพูดความจริงให้ฟังเนี่ยเปิดของที่คว่ำ มันคว่ำหน้าอยู่ หงายออกมา หงายออกมาที่มันคว่ำหน้านะของที่มันปิดนั่นเอาให้กุญแจแล้วกุญแจปักตายนะแล้วกุญแจเรือนถ้ากุญแจปักตายเข้าไปมันสวมมันไม่ได้กับน็อต เอาเอากุญแจเลื่อนตัวนี้เข้าไปหันเข้าไปเลือกกุญแจมันทุกตัวแล้วเอาบิดซ้ายขายออกมาได้ถ้าจับมือบิดมันจ้อมันไม่มีแรงใช้ตัวยาวๆทำนวดนิดเดียวไปได้ อันนี้ก็เช่นเดียวกันความหมายความเดียวเท่านั้นดังนั้นคำพูดคำสอนพระพุทธเจ้าท่านเคยสอนเอาไว้ ใบไม้ในป่า กับใบไม้กับมือเดียวอะไรจะมากน้อยกว่ากัน ใบไม้ในป่าเนี่ยมากที่สุดคำพูดคำสอนของพระพุทธเจ้ามากที่สุดแต่จะเอามาเป็นยารักษาโรคให้หายจริงๆเพียงกำมือเดียวเท่านั้นเองที่ว่าความรู้สึกตัวตื่นตัวความรู้สึกใจตื่นใจรู้เนื้อรู้ตัวรู้กายรู้ใจนี้เองใบไม้กำมือเดียวท่านว่าอย่างนั้นดังนั้นพวกเราต้องเข้าใจ ต้องเข้าใจถ้าหากไม่เข้าใจอย่างนั้นก็ป่าติดเบ็ดนั่นเอง ดังนั้นที่นำธรรมะมาเล่าสู่ฟังในตอนเช้าวันนี้ตอนเช้าเมื่อธรรมะก็พูดแล้ว ตอนเช้าเมื่อทำวัดก็พูดให้ฟังบัดนี้มาสันตอนเช้าก็พูดให้ฟังอีกเพราะทำความเข้าใจเพื่อจะชี้ทางให้คนเดินโดยที่ไม่หลง ไม่หลงจริงๆไม่หลงตนไม่ลืมตัวอันนั้นแหละสัญญาแท้ท่านว่าสัญญาความหมายรู้จำได้ท่านว่าอย่างนั้นสัญญาตัวนั้นทำให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นญาณเข้าไปรู้เอาว่าญาณเข้าไปรู้ ไม่ใช่เอาหัวเข้าไปมันจะรู้เองมันเรียกว่าญาณเข้าไปรู้เมื่อรู้แล้วปัญญาต้องตรวจสอบดูว่าอะไรอยู่ที่ไหนอะไรอยู่ใน บาดแผลเราที่ลี้ลับขนาดไหนต้องเห็นคนอื่นจะรู้ดีเหนือเราไม่ได้สิ่งที่มันที่ลี้ลับคนอื่นไม่มองเห็นเราไม่สามารถจะเปิดให้คนอื่นดูได้ อันนี้แหละที่ว่าเราเห็นของจริงแท้เข้าใจแท้ไม่เปลี่ยนแปลงไม่แปรผันทุกคนต้องประสบเรื่องนี้จริงๆทุกคนต้องประสบเรื่องนี้จริงๆคำว่าตายเลยนะ ตายจริงๆนี้ไม่พ้นเราจะทำยังไงจนจะตายมาแล้วเนี่ย เราจะตายไปด้วยความมืดหรือ หรือจะตายไปด้วยความสว่างเราต้องพูดอย่างนี้เราจะตายไปด้วยความมืดหรือเราจะย่างไปเนี่ยจะมืดไปดำ หลับตาไปหรือหรือจะจุดตะเกียงไปหรือจะไปมืดสวย บ้านหลวงพ่อวางสัน คันว่าใต้ไฟไปก็ระวังอยู่จะมันมอดอันไปมืดสวยแล้วบ่เป็นหยัง อันไปเมื่อคืนเนี่ยบ่มีไฟเราก็เหยียบหลักเหยียบตอเพิ่นว่า บางทีลงคูลงคลองตกบ่อตกหลุมเพิ่นว่าอันนี้ก็เช่นเดียวกัน ท่านจึงสอนเอาไว้ทำเหล่าใดเป็นไปเพื่อความเบียดเบียนตนเองและเบียดเบียนคนอื่นนั้นไม่เป็นธรรม นั้นไม่เป็นวินัยนั้นไม่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ควรศึกษาและไม่ควรปฏิบัติมันเดือดร้อนเนอะคำว่าไม่ควรปฏิบัติแล้วเดือดร้อนนะ มันไม่เดือดร้อนเดี๋ยวนี้อนาคตมันจะเดือดร้อนมาเจอไม่ควรปฏิบัติทันไว้ ทำเราได้เป็นไปเพื่อความไม่เบียดเบียนตนเองและไม่เบียดเบียนคนอื่นนั่นแหละเป็นธรรมนั่นแหละเป็นวินัยนั่นแหละเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าควรศึกษาและควรปฏิบัติ ท่านว่าคือเรารู้สึกตัวเนี่ยควรรู้ควรเห็น ที่เรารู้จิตใจเรานึกคิดเนี่ยควรรู้ควรเห็นไม่เบียดเบียนใครเลย จิตใจมันคิด คิดไม่ดีเบียดเบียนตัวเรา เมื่อพูดออกไป เป็นเบียดเบียนคนอื่นบัดนี้เมื่อเขาชมเรา เบียดเบียนตัวเรา เมื่อไปเขาไม่ชมเราเบียดเบียนคนอื่นนี่ท่านว่าอย่างนั้นคือว่าทำเราใดเป็นไปความเบียดเบียนตนเองแล้วไม่ควรศึกษาและไม่ควรปฏิบัติพระมักกะลิกหนี หนีหนีไปให้พ้นเนี่ยอย่างนั้นถ้าหากหนีจาก ความคิดปรุงแต่งไม่พ้นแล้วแสดงว่าเราติดเบ็ดอยู่นั่นเองเห็นไหมว่าหนีไปให้พ้นหนีจากความคิดที่มันปรุงแต่ง หนีจากเสียงเยินยอสรรเสริญหนีจากลาภยศหนีจากอันนี้จึงว่าเป็นผู้ไม่คล้องแวะกันว่าอย่างนั้นถ้าหากเราไปติดอย่างนั้นเนี่ยเอาแล้วกันทีเดียวรับรองได้ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาที่จะถึงที่สุดของทุกข์ได้ เราอยู่ด้วยทุกข์กินด้วยทุกข์นั่งด้วยทุกข์นอนด้วยทุกข์ไปไหนมาไหนไปด้วยทุกข์เราจะเห็นทุกข์ได้ทำไม ก็ท่านบอกไว้แล้วว่า หนอนอยู่ในส้วมไม่ใช่ส้วมนอนนะอุจจาระห้องอุจจาระคุณนะ และบัดนี้ก็หาว่าอุจจาระนั้นเป็นของดี มีแต่อาหารดีๆนั้นกินอาหารดีๆบัดนี้ผู้เป็นเทวดากินของทิพย์คนนี้ โอ้ย เมืองสวรรค์ดีแต่ไม่จะพูดเรื่องเที่ยวเรื่องสหายผมผมผมรักผมแพงกันนั้นไม่ต้องพูดเลยหลัดหลัดเพราะว่าเวลามันจี้หมดไป เมื่อนี้ต้องพูดเพื่อสรุปเนื้อความให้ฟังง่ายๆบัดนี้เทวดาก็เห็นหนอนโอ้เพื่อนอันนี้ไม่ใช่ของดีนะ โอ้ เอาของดีเมืองสวรรค์ว่ายังไงของดีเมืองสวรรค์นึกเอาก็ได้ มันนึกขึ้นมาเห็นเนี่ย มันเป็นของทิพย์ขึ้นมาแล้วมันสบายใจท่านว่าของทิพย์หมายถึงสบายใจ ไม่ใช่ของทิพย์จะเลื่อนลอยมาสวมอันนั้นอันนี้อย่างที่พระเพิ่นสวดว่าผ้าเนี่ยเลื่อนลอยมาจากอากาศเนี่ยผ้ากฐิน เลื่อนลอยมาจากนุภาเวหาอากาศเนี่ยไม่เป็นของผู้ใดผู้หนึ่งมันเนี่ยท่านว่าอันนั้นเป็นความเปรียบเทียบอันนี้ไม่ใช่เป็นของใครเป็นของทุกคน จึงว่าเป็นสงฆ์แท้สงฆ์หมายถึงบุคคลทำดีนั่นเอง อันพระสงฆ์อย่างที่หลวงพ่อนี่สมมุตินะอันนี้บวชแล้วก็สึกสึกแล้วก็บวชเนี่ยบวชมาแล้วสองเทื่อแล้วเป็นเจ้าหัว เทื่อนึงอายุยี่สิบปีบวชได้หกเดือนเทื่อนี้อายุสี่สิบกว่าปีแล้วบวช ได้หลายปีเต็มแล้วแต่ไม่ต้องพูดเลยนี่แหละเราให้เข้าใจจริงๆถ้าหากไม่เข้าใจอย่างนี้เราจะมืดอยู่น้ำจะท่วมหัวบ้านหลวงพ่อเรียวหัวน้ำจะท่วมศีรษะมองไม่เห็นทิศทางเลย ดังนั้นให้พวกเราเป็นคนแข็งแกร่ง อย่าไปกินเบ็ดโดยที่มีเหยื่อรอถ้าหากไปกินเบ็ดที่มีเหยื่อรอมันจะติดปากเราเลยกลืนไม่ได้ขายไม่ลงดิ้นไม่หลุดเลย กูหลงแล้วปิดออกไปปุ๊บเลยได้ไปได้แต่คนใดไม่รู้อย่างนั้นคือว่ายังเป็นคนหลง ท่านทั้งหลาย จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดเพิ่นว่าอันนี้หลวงพ่อบูฮู้จักภาษาบาลีเพิ่นว่า จังใดฮู้นี่หลวงพ่อบูฮู้จัก เข้ามาท่านทั้งหลาย หรือสูทั้งหลายหรือภิกษุทั้งหลายหรือญาติโยมทั้งหลายว่าอย่างนี้ก็ได้นะเพราะมีโยมเนี่ยอย่าทำความประมาท จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมอย่าทำความประมาททำความประมาทก็ไปติดเสียงเยยอสนเสริญลาภยศเนี่ยประมาทแล้วเนี่ยอย่าไปติดเนี่ยอย่าไปติดกับหมายถึงดูความคิดโอ้เขามาชมเราเมื่อกี้เราภูมิใจเอาทำอย่างนั้นเถอะ ไม่ทำตามเขาไม่ได้เพราะว่ากินของเขาแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยกลืนไม่ลงขายไม่ออกนั่นว่า อย่างที่เราเคยได้ยิน พระเทวทัต ไปเรียนกับพระพุทธเจ้าได้ดูกิญญาจิต ก็แสดงให้คนเหาะไปเป็นแมงวันยองมืออะไรยองมือพระ ยองมือไปก่อน พระเจ้าพิมพิสารนั้นคือว่าอย่างคนลูกพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยคือว่า พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยยองมือไป เหาะเป็นเก่งปานนี้แหละอาจารย์เนี่ย สิทธัตถ์ไม่เก่งเท่าเราได้เนี่ยบัดนี้พระเจ้าอชาตศัตรูก็เลยเสื้อเลยบัดนี้ เสื้อเลยก็ปฏิบัติเสื้อไปอย่างพระเจ้าอชาตศัตรูพูดพูดอย่างนั้นก็เสื้อไปอย่างนั้น เพราะว่าพระเจ้าอชาตศัตรูเป็นคนรวยเลยพระเทวทัตก็ไปอันนั้นคือว่าหลงผิดโลกิยะจิตเนี่ยให้เข้าใจ เมื่อเรายังไม่หลุดพ้นเนี่ย ยังไม่ขาดอย่างที่หลวงพ่อพูดเนี่ยเอาเสือกไนล่อนมาตัดเออมาดึงไว้เนี่ยตัดแต่ไม่ขาดนะคือว่าเรายังอยู่ในโลกิยะจิตทางนั้นยังว่าจิตเจตสิกยังไงก็ตามท่านจะว่าท่านจงทำความไม่ประมาทให้ถึงคนดูความคิดอยู่ตลอดเวลาเคลื่อนไหวโดยวิธีใดดูอยู่ตลอดเวลานั่นเนี่ยจึงเป็นคนไม่ประมาทแท้จงทำที่สุดของทุกข์เถอะนี่แหละคือนิพพาน จิตเราหลุดพ้นแล้วจากสภาพอะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อคือมันขาดกันแล้วไม่มีอายตนะเลยท่านว่าอย่างนั้นบัดนี้ก็ครูบา ตาเห็นรูปอย่าให้เป็นรูปสวยดวงงามอย่าให้เป็นยิ้มเป็นใจหูฟังเสียงยันเพราะมันยังมีอายตนะดังนั้นปลาติดเบ็ดจึงว่าติดเบ็ดเพราะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมลม เสียงเยินยอสนเสริญเป็นสิ่งทารุณแสบเผ็ดร้ายถ้าได้กระทนเอาเหมือนกับหนอนนั่นเองท่านว่าอย่างนั้นอยู่กับกองอุจจาระไม่รู้ว่าอุจจาระเป็นสิ่งแสบเผ็ดชั่วร้ายขนาดไหนไม่รู้บัดนี้ผู้เป็นเทวดามาไปเที่ยว ไปไปเมืองสวรรค์เอาเถอะเมืองสวรรค์มีอุจจาระได้สิไม่มีแล้วอุจจาระเนี่ยโอ้ยกูก็ไปนะมึงไม่ได้แล้วเพราะกูกินขี้อะไรเนี่ยอันนี้ก็คือกันน่ะบอกก็อย่าไปติด เสียงเยินยอสนเสริญลาภยศมันก็ติดเพราะว่ามันกินอุจจาระตัวหนอนเนี่ยมันเป็นโลกิยะจิตไปไม่ได้ อะไรอะไรทั้งหมดเลยพระพุทธเจ้าสอนไว้ดีแล้วดังนั้นจะสรุปเนื้อความสั้นๆ ให้พวกเราเข้าใจ ให้มันตัดวงจรขาดจริงๆ ถ้าหากไม่ตัดวงจรขาดจริงๆแล้วไม่รู้ทิศทางเลย เพียงรู้เดินไปเนี่ยรู้ อันนั้นคำพูดนะที่หลวงพ่อกล้าแต่ทุกคนต้องประสบ หนึ่งหากยังไม่ประสบเดี๋ยวนี้จวนจะหมดลมหายใจอย่างนาน ไม่เกินห้านาทีอย่างเร็ววินาทีเดียวเท่านั้นจะประสบเรื่องนี้ถ้าหากเรารู้จักตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะอยู่โดยความไม่มีทุกข์ท่านว่าอยู่กับโลก โดยไม่เป็นก้างขวางคอของโลกท่านว่าอย่างนั้นอยู่กับใครไม่เดือดร้อนเขาจะเดือดร้อนเป็นเรื่องของเขาเรื่องของเราไม่ใช่เรื่องเดือดร้อน ใครจะมาชมก็แล้วไปใครจะมาตำหนินินทาก็แล้วไปที่ว่าเราไปพ้นแล้ว จากโลกนี้จิตเราพ้นแล้วจากสภาพอะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไปเรามางเหือนแล้วท่านว่า มางเหือนแล้วฆ่าในสร้างเสียแล้วคือฆ่าความคิดที่มันพลิกปั๊บตัดได้ทันทีเลยอันนี้แหละหนูกับแมวแมวตัวมันมีกำลังแล้วหนูออกมาโผล่หน้าปุ๊บจับทันทีเลยหนูตายเลยเลือดแข็งเลย ไม่มีเลือดเลยหนูกินเออแมวกินหนูไม่มีเลือดเลยอันนี้ก็เหมือนกัน อย่างที่เราเคยพูดเคยสอนกันครูบาอาจารย์สอนเอาไว้ว่า คนที่ยังมีกิเลสตายแล้วต้องขึ้นมาเกิด คนที่ไม่มีกิเลส นั้นตายแล้วมันก็เพราะมันไม่ขาดนี่เองถ้ามันขาดแล้ว มันไม่มีอะไรอายตนะมันหมดไปแล้วท่านว่าอย่างนั้น ที่พูดให้ฟังนี่ก็นึกว่าทุกคน พอที่จะเข้าใจไม่มากก็น้อยเพราะว่าตั้งแต่วันที่สามสิบ วันที่หนึ่ง วันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งสองสามสี่วันนี้แต่วันนี้ต้องเข้มแข็งเต็มที่ทีเดียวจะท้อถอยไปได้หมดลมหายใจก็เลิกกันเมื่อนั้นถ้าหากยังไม่หมดลมหายใจต้องทำท่านจึงว่าจงทำความไม่ประมาทให้ถึงความไม่ใช่ว่าไม่ประมาทเรื่องว่าไม่ให้ทานไม่รักษาศีลอันนั้นมันเป็นเรื่องปลีกย่อย คำว่าไม่ประมาทในจิตใจมันนึกคิดเห็นปุ๊บทันทีตัดทันทีนั่นท่านว่าจึงไม่ประมาทจึงเป็นผู้ไปพ้นได้ท่านว่าอย่างนั้นเอาแหละที่ได้นำธรรมะมาเล่าสู่ฟังในวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้วท้ายที่สุดนี้ อาตมาพร้อมด้วยพระสงฆ์และญาติโยมมานั่งฟังธรรมะอยู่ณสถานที่นี้อาตมาขออ้างอิงเอาคุณของพระพุทธเจ้าและพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคุณของพระตาสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเตือนจิตสกิใจของพวกเราให้พวกเราได้ประสบพบเห็นเอาอย่างที่พระพุทธเจ้าว่า สัตว์ทั้งหลายเราผู้เป็นตถาคต ไปถึงแล้วแห่งนั้นแล้วจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลายให้พวกเธอทั้งหลายจงประพฤติปฏิบัติตามอย่างเราตถาคตนี้ก็จะรู้จะเห็นจะเป็นจะมีอย่างเราตถาคตนี้แปลว่าเราทำตามพระพุทธเจ้าจริงๆเราไม่ได้ทำตามกับคนอื่นถ้าเราไปติดเบ็ดแล้วแสดงว่าเราไม่ทำตามกับพระพุทธเจ้าแล้วนะหลงแล้ว มันจะเลอะเลือนแบบได้ว่ากุปปะธัมโมอกุปปะธัมโมปริหานะธัมโมเจตนาภัพโพอนุรักขณาภัพโพยังน้อยมันไม่ขาดมันไม่มีกำลังท่านว่าอนุรักขณาภัพโพเนี่ยแต่รู้ก็จริงแต่มันยังไม่ขาดนะเจตนาภัพโพอนุรักขณาภัพโพปุถุสโนโคตลโพที่แรกต้องเป็นปุถุชนบัดนี้ข้ามพ้นแล้วจากบ่วงแห่งมารขอให้ทุกคนจงประสบพบเห็นเอาในชีวิตนี้จงทุกๆคนเธอ